ไหว้อาหารเจ วันสารทจีน ดีอย่างไร วันสารทจีนปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามความเชื่อเป็นช่วงเวลาที่ประตูนรกเปิด เพื่อให้วิญญาณจากนรกขึ้นมา มนุษย์โลกรับส่วนบุญ ในวันนี้ลูกหลานเชื้อสายจีนจะตั้งโต๊ะเซ่นไหว้บรรพบุรุษ และวิญญาณสัมภเวสี หลายครอบครัวเลือกจัดของเซ่นไหว้ด้วยอาหารเจ ผลไม้ แทนเนื้อสัตว์ ไม่ใช่แค่เพราะความสะดวก แต่ไหว้ด้วยอาหารเจมีประโยชน์มากกว่าที่คิด
ในคำบอกเล่าของคนโบราณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงวิญญาณชั้นสูง ย่อมยินดีต่อของไหว้ที่มาจากความเมตตาและความบริสุทธิ์ใจ
อาหารเจ คือสำรับแห่งเมตตา ปราศจากการพรากชีวิต จิตผู้ไหว้ย่อมสงบ บุญจึงงอกงาม และส่งถึงได้ทุกภพภูมิ
บางคำสอนว่า ไหว้ด้วยของบริสุทธิ์จะได้รับพรที่บริสุทธิ์ตอบกลับ
วันสารทจีนปีนี้ ลองมอบสำรับเจแทนคำระลึกถึง เพื่อให้บุญของคุณส่งถึงฟ้าถึงดิน และทุกดวงวิญญาณอย่างเท่าเทียม